ดาดาดา วันนี้เอาช็อกโกแลตมาไว้นี่ อุ๊ย โอ้ ว้าย โอ้ยอุปกรณ์ลุงดู ที่รัก Hvor mange du får sjokolade? Jeg har fem อ่ะ เหลือสอง
Fem?
Ja?
Nei.
Jo, Kvikk Lunsj to. Det er melke tre.
Skal vi se. Åh.
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีคน ขโมยกินไม่ต้องเลย เมียจะเอามาทำคลิปซะหน่อยไหม นะ บอกไม่ต้องยังไม่วายอีกป้าป้าไปกินกาแฟ ไปบ้านแม่ปะ กดนี้
Ja.
ดู กินไปกี่แพ็คแล้ว โกรธนะเนี่ย บัวมั่งเงี้ยดู ทาช็อกโกแลตเดมิน บัวมั่งเงี้ย ไม่ต้องยิ้มป้าซื้อมาเมื่อวันศุกร์ แล้วป้าจะทำคลิป กินช็อกโกแลตของนอร์เวย์ให้ ดู ซื้อแบบนี้มาสามแพ็คมันสามแพ็คร้อยคิด ว่ามันถูกแล้ว
Ja, ja.
แล้วมีอีกร้านคุปคุปเมกามันขายสี่แพ็คร้อยโอ้ย แบบเนี้ย คอมเฮควิสลุนชมันซิ อืมอันเนี้ยป้าชอบอันนี้ ดูสิ กินของเราหมดเลย จะทำเป็นแบบเยอะๆซะหน่อยอ่ะเหลือสองแพ็คน่ะต้องไปซื้อมาใหม่นะเนี่ยอร่อยไหม ก็คงอร่อยแหละกินหมดเลยนี่ อร่อยไหมครับ ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธอร่อยไหม เก็บบรีซิน
ไม่อร่อย
ห่วย ขายออกทำไม
Åssen er det?